สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ วันนี้นะคะหลิงหลิงก็จะมาตอบคำถามยอดฮิตนะคะ ที่หลิงหลิงได้รับบ่อยมากเลยนะคะ นั่นก็คืออยากเรียนเมืองนอกนะคะ เราควรจะทำยังไงดีนะคะหลิงหลิงวันนี้ก็เลยรวบรวมนะคะสามวิธีหลักๆสามคำแนะนำหลักๆนะคะ ที่หลิงหลิงเนี่ยอยากจะนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เผื่อว่า จะเป็นแนวทางให้กับทุกๆคนได้นะคะ เราจะได้มาสานฝันของเราให้เป็นจริงนะคะ โอเค งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าหลิงหลิงมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆทุกคนบ้างนะคะ คำแนะนำแรกนะคะนั่นก็คือการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนั่นเองนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับน้องๆนะคะ ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมปลายนะคะ อายุประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นะคะ แล้วก็ถ้าน้องมีความตั้งใจอยากจะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอยากไปเรียนต่อเมืองนอก เป็นระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย พี่หลิงนะคะ พี่หลิงหลิงก็อยากจะแนะนำให้น้องๆเนี่ยไปสมัครเลยนะคะ เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกับโครงการแลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งมีเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้แบบเยอะเยอะมากจริงๆนะคะ ขั้นตอนการสมัครก็ไม่ยากเลยนะคะ จริงๆแต่ละโครงการเขาก็มีเอ่อที่เขากำหนดไว้นะคะ ว่าต้องสมัครยังไง มีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยก็คือ กรอกใบสมัครนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการสอบข้อเขียนนะคะ หรือว่าสอบพื้นฐานภาษาอังกฤษของเรานะคะ หลังจากนั้นพอเราผ่านปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการสอบสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็พอสอบสัมภาษณ์ได้ผ่านแล้วส่วนใหญ่ก็คือน้องๆก็จะได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเลยนะคะ เห็นไหมคะมันไม่ยากมากนะคะ แต่ว่าแต่ละโครงการก็จะไม่เหมือนกันนะคะ พี่แนะนำให้น้องๆลองไปศึกษาลองติดต่อกับทางโครงการที่เราสนใจนะคะ ถามเขาดูว่ามีขั้นตอนอะไรรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยหลิงหลิงเองก็ตอนนี้ก็ไม่แน่ไม่แน่ใจนะคะ สมัยก่อนที่หลิงเคยมาเนี่ยก็ตอนนี้ก็คงจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่ว่าคิดว่านะคะว่าโครงการแลกเปลี่ยนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหลักแสนขึ้นนะคะ แพงนิดนึงนะคะ แต่ว่าแต่ว่าก็จะมีโครงการนะคะที่ให้ทุนเต็มเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ทางบ้านอาจจะทุนไม่หนักพอนะคะ เราก็ลองไปสอบขอทุนเต็มดูนะคะ ถ้าได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องจ่ายเลยนะคะสำหรับวิธีที่สองนะคะ นั่นก็คือการหาคอร์สปรับภาษานั่นเองนะคะ อันนี้จะเหมาะกับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยนะคะ หรือว่ากำลังจะเข้ามหาลัยเลยนะคะ แล้วเราก็มีซัมเมอร์นะคะ ก่อนที่เราจะเปิดเทอมเนี่ยเราก็หาคอร์สปรับภาษาได้นะคะ แล้วก็สามารถไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศได้นะคะ ในช่วงเวลาที่เราว่างนะคะ ในช่วงเวลาที่ปิดเทอมอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคอร์สปรับภาษาเนี่ยมีอีกชื่อในชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า English as Second Language Program ซึ่ง เอ่อเรียกสั้นๆว่า อี เอส แอล program นะคะ ซึ่งแต่ละมหาลัยเนี่ยเขาก็อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน แต่ก็จะแนวๆนี้ค่ะ ชื่อจะแนวๆนี้เลยนะคะ หลิงไม่ทราบว่าที่ประเทศอื่นเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเลยที่ประเทศอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เกือบทุกมหาลัยเลย จะมีคอร์สปรับภาษาให้กับนักเรียนต่างชาตินะคะ อันนี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีมหาลัยเล็กๆนะคะ ที่ไม่ไม่ได้มีโปรแกรมแบบนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่มหาลัยใหญ่ๆเนี่ยหลิงหลิงเชื่อว่ามีแน่นอนเลยนะคะ เราก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์นะคะของมหาลัยที่เราสนใจนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลอง search นะคะ ดูว่ามีแบบ English program อะไรบ้างนะคะ ที่เราสามารถมาสมัครมาเรียนได้นะคะ ซึ่ง ระยะเวลาในการเรียนแต่ละคอร์สก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ๆนะคะก็ห้า week ขึ้นไปนะคะ ถึงเป็นเทอมเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าน้องๆนะคะ อยากจะมาเรียนระยะเวลา ยาวหรือสั้นขนาดไหนนะคะ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็แตกต่างกันไปอีกนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่มหาลัยกำหนดเลยนะคะ ซึ่ง พี่หลิงหลิงเองก็ไม่สามารถบอกได้นะคะว่าเออมันแพงหรือถูกขนาดไหน เพราะว่ามันมันต่างกันมากจริงๆนะคะ จริงๆวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ที่ประเทศอเมริกา ก็เราก็อาจจะเริ่มนะคะที่เรียนปรับภาษาก่อนนะคะ ก็สมัครมาก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ทำความคุ้นคุ้นเคยนะคะ กับสิ่งแวดล้อมกับวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็การเรียนการสอนของที่ต่างประเทศนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถหาลู่ทางนะคะ ที่จะสมัครนะคะ เข้าไปในมหาวิทยาลัยได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เสริมนิดนึงนะคะว่าวิธีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าคุณจะต้องเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยเท่านั้นที่จะเรียนคอร์สปรับภาษานี้ได้นะคะ จริงๆเขาไม่มีหลิงเชื่อว่าไม่มีอายุจำกัดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจบตรีแล้วหรือว่าจบโทแล้วเนี่ยแล้วยังอยากที่จะเรียนปรับภาษาเนี่ยคอร์สพวกนี้เนี่ยก็สามารถเราก็สามารถสมัครไปเรียนได้นะคะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการสมัครไปเรียน ต่างประเทศในระดับมหาวิทยาลัยเลยนะคะ หลังจากที่จบมัธยมปลายแล้ว หรือว่าจบตรีแล้วนะคะ เราอยากจะเรียนตรีต่อที่เมืองนอก หรือว่าอยากเรียนโทหรือว่าเอกต่อที่เมืองนอกนะคะ เราก็สมัครไปโลดเลยนะคะ แต่วิธีนี้ก็จะหินนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ เพราะว่านอกจากที่เราจะต้องสอบ TOEFL หรือว่า ไอ เอลส์ แล้วเนี่ย เราก็อาจจะต้องสอบข้อสอบมาตรฐานอย่างอื่นเพิ่มนะคะ แล้วแต่คณะหรือว่าโปรแกรมที่เราต้องการเข้านะคะ เช่นพวก GMAT หรือว่า แอล เอส เอ ที จี อาร์ อี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ทางมหาวิทยาลัยจะกำหนดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสอบคะแนนไม่ได้เท่าตามขั้นที่เขากำหนดขั้นต่ำไว้เนี่ย เราก็อาจจะต้องสอบใหม่นะคะ มันก็เลยเสียเวลานะคะ แต่ว่าถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะคะ ยังไงแล้วเราก็จะได้สานฝันที่เราต้องการอยากไปเรียนต่างประเทศได้เป็นจริงนะคะ ก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็การสมัครมหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถสมัครได้มากกว่าหนึ่งที่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกมหาลัยที่เราสนใจได้นะคะ แล้วก็สมัครไปเลยนะคะ สัก สองสาม ที่นะคะ หรือว่า สี่ห้า ที่แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามันมีค่าสมัครนะคะ ทุกที่มีค่าสมัคร ซึ่งค่าสมัครเนี่ยก็ไม่ใช่เบาๆเลยนะคะ แต่ละที่ก็เอ่อเป็นเป็นร้อยบางบางที่ก็ร้อยกว่าเหรียญนะคะ บางที่ เจ็ดสิบห้า เหรียญนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ก็ค่อนข้างแพงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกดูดีๆนะคะ ก็แค่นี้ละค่ะสำหรับ สาม วิธีหลักๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถจะนำไปใช้นะคะ เป็นแนวทางในการไปศึกษาต่อต่างประเทศได้นะคะ ก็อาจจะมีวิธีอื่นนะคะ เช่นสอบชิงทุนเต็มจากโครงการอื่นๆนะคะ หรือว่าขอทุนจากรัฐบาลก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องลองไปศึกษากันดูนะคะ แต่ว่าสามวิธีนี้เนี่ยก็เป็นสามวิธีหลักๆนะคะ ที่เป็นที่นิยมเลยนะคะ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ หลิงเกือบลืมเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะไปเรียนต่อต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศอเมริกาเนี่ยหลิงหลิงขอแนะนำนะคะ ศูนย์แนะนำนะคะ การศึกษาต่อที่ประเทศอเมริกาโดยเฉพาะเนี่ยชื่อ Education ยู เอส เอ Thailand นะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะให้ทั้งข้อมูลให้ทั้งคำปรึกษานะคะ เกี่ยวกับโปรแกรมหรือว่ามหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ ที่ประเทศอเมริกาโดยเฉพาะเลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะว่าศูนย์การแนะแนวนี้เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลนะคะ ของสถานทูตอเมริกันนะคะ เราก็เลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปศึกษาดูนะคะ แล้วก็ลองไปขอคำปรึกษาดูนะคะหลิงหลิงหวังว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ตอบคำถามให้กับหลายๆคนได้นะคะ ยังไงก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ แล้วก็หลิงหลิงขอให้ใครเนี่ยถ้ามีความใฝ่ฝันอยากที่จะเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยก็ขอให้ฝันเป็นจริงนะคะหลิงก็สู้ๆนะคะสำหรับวันนี้หลิงหลิงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ